สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตามหารักที่เธอลืม เมื่อมดมายืนแอบฟังมะลิคุยกับนักข้าวเรื่องแหวน มดจึงเกิดความโลภอยากได้แหวนของมะลิเอาไปขายเพื่อต่อทุนเล่นการพนัน วันต่อมาเมื่อมะลิไปเอาแหวนที่ร้านเพื่อนำแหวนมาให้กับนักข้าวแต่ยังไม่ทันได้เจอนักข้าวมดก็เข้ามาชิงแหวนวงนั้นไปจากมะลิมะลิตกใจมากแต่ก็วิ่งตามมดไม่ทันเพราะมดวิ่งเร็วเป็นพิเศษปิดบังใบหน้าเอาไว้แต่มะลิก็พอจะคุ้นคุ้นเสียงและหุ่นที่อวบระยะสุดท้ายของมดได้เป็นอย่างดีมะลิจึงสงสัยว่าโจรที่มาขโมยแหวนของนักข้าวต้องเป็นพี่มดแน่ๆมะลิที่รู้สึกผิดอย่างมากจึงได้แต่โทรไปขอโทษนักข้าวที่แหวนวงนั้นถูกขโมยไปแล้วแต่ว่ายังไงเธอก็จะหาทางตามเอาแหวนวงนั้นกลับคืนมาให้ได้ ต่อมาแก้มบุ๋มที่อยากจะช่วยขวัญเนตรจึงชวนไผ่ออกมาทำภารกิจบางอย่าง แต่แค่คิดถึงภารกิจนี้ไผ่ก็เหนื่อยแล้วไผ่กลัวว่าณจักรจะจับได้ไผ่เหงื่อแตกจนแก้มบุ๋มจับอาการได้เธอจึงนำผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นมาเช็ดเหงื่อให้กับไผ่ไผ่เขินอายจนไม่กล้าสบตาแก้มบุ๋มอาการกลัวของไผ่ค่อยๆดีขึ้น เมื่อแก้มบุ๋มคอยเป็นกำลังใจให้กับเขา แก้มบุ๋มกำชับกับไผ่ไปว่า วันนั้นฉันเห็นรอยสักคล้ายๆแบบนี้ที่หลังคอณจักรพร้อมกับนำรูปกงจักรในมือถือยื่นให้กับไผ่ได้ดูบอกไปว่าถ่ายรูปเสร็จรีบกลับมาเลยนะเข้าใจไหมอย่าให้เขาจับได้ล่ะ ไผ่ตัดสินใจพรางตัวเข้าไปที่บ้านของจักรเพื่อตามสืบความจริงเกี่ยวกับรอยสักรูปกงจักรที่แก้มบุ๋มเคยเห็นบนตัวจักรซึ่งรอยสักนี้คือเบาะแสสำคัญที่จะเชื่อมโยงไปสู่ปริศนาที่นำเด็กออกมาให้กับยายชื่นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนที่เกี่ยวข้องกับคนชื่อแก้ว โดยไผ่ทำทีเข้ามารับข้าวที่มีคนสั่งเอาไว้ในแอปตามแผนที่วางเอาไว้เมื่อไผ่เดินเข้ามาเห็นณจักรใกล้ๆก็ได้เห็นรอยสักที่หลังคอชัดเจนมากไผ่พยายามจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้แต่ยังหาจังหวะถ่ายเอาไว้ไม่ได้ก่อนที่เขาจะนั่งรอจากมองหน้าไผ่ที่ปลอมตัวมาเป็นไรเดอร์รับอาหารแล้วจักรก็ดูที่มือถือของตัวเองแล้วพูดขึ้นมาว่าไม่เห็นมีออเดอร์เข้ามาในแอปเลยสักนิดไผ่ที่ได้ฟังจึงรีบอุทานขึ้นมาว่าออเดอร์ผิดนี่หว่าต้องไปอีกร้านหนึ่งพูดจบไผ่ก็ทำทีขอตัวขับรถออกไปจากบ้านของจักรอย่างเนียนๆ ไผ่รีบขับออกมาหาแก้มบุ๋มที่รออยู่ข้างหน้าเพื่อบอกให้รู้ว่าเขาเห็นรอยสักที่อยู่บนหลังคอของน้าจักรแล้วแบบเดียวกันไม่มีผิด ส่วนขวัญเนตรก็พาพาคินนั่งเรือจากเกาะลอยมายังเกาะสีชังเพื่อที่จะมาหายายชื่นเมื่อไปถึงยังเกาะสีชังขวัญเนตรก็พาพาคินไปนั่งรถตุ๊กๆเดินเล่นต่อเพื่อที่จะไปพักที่โรงแรม เมื่อสองคนพากันเดินออกมาจากโรงแรม จู่ๆฝนก็ดันตกขึ้นมาอย่างแรง ภาคินจึงเดินกางร่มให้กับขวัญเนตร ขวัญเนตรเหลือบไปมองภาคินที่ภายนอกดูปากร้าย แต่จิตใจลึกๆของเขาเป็นคนดีมีน้ำใจกับเธอ ทำให้ขวัญเนตรดันเผลอใจหวั่นไหวขึ้นมาชั่วขณะ โดยลืมไปว่าทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน ขวัญเนตรเป็นพี่นิรันดาของภาคิน ลูกของฮิรันกับแม่แก้ว โดยที่ขวัญเนตรยังไม่รู้ว่าภาคินไม่ใช่ลูกแท้ๆของฮิรันเลยสักนิด ส่วนอลัมพาก็ยังคงคิดกำจัดทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแก้วให้ได้ อลัมพาที่ได้ที่อยู่ของจักรจากหัวหน้าของจักรจึงบุกมาที่บ้านของจักรทันที เมื่อได้เจอกับจักรก็ทำทีบอกไปว่า ฉันมีงานให้แกทำไปจัดการแม่นางแก้ว มันน่าจะอยู่ที่เกาะสีชัง จากที่ลำบากใจมาก แต่ก็ต้องยอมทำตามคำสั่งของอลัมพา โดยอ้างถึงบุญคุณของเธอที่เคยช่วยเหลือเขาตอนลำบาก จากนั้นจักรจึงเข้าไปในห้อง และแอบเข้าไปหยิบปืนกระบอกหนึ่งที่ซ่อนเอาไว้ออกมาเพื่อรอโอกาสไปจัดการทำภารกิจให้สำเร็จ ส่วนขวัญเนตรก็ได้เจอกับยายชื่น จึงแนะนำกับภาคินให้รู้จักในฐานะยายที่เคยสอนเธอทำแกงรันจวนปลาหมึกไข่เท่านั้น จากนั้นก็พาภาคินไปเที่ยวรอบเกาะสีชังด้วยกัน แก้มบุ๋มที่ได้แอบไปตามสืบเรื่องรอยสักของณจักรก็ได้บอกความคืบหน้าขวัญเนตรว่าณจักรคือคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับการตายของนักแก้วแน่นอนแล้ว โดยไผ่ก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งด้วยว่าณจักรมีรอยสักกงจักรนั้นไม่มีผิดแน่ ขวัญเนตรที่พยายามพิสูจน์มาตลอดก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าอนัมพาคือคนที่สั่งให้ณจักรไปฆ่าแม่ของเธอเป็นแน่ คุณหญิงวิไลในตอนนี้ก็อัดอั้นตันใจมากที่อลัมพาหน้าด้านไม่ยอมรับสักทีว่าแอบสวมเขาเป็นชู้กับชานนท์คุณหญิงวิไลจึงคิดที่จะทำอะไรบางอย่างโดยการแอบเข้าไปในห้องพักของชานนท์เพื่อตามหาหลักฐานมัดตัวและเปิดโปงความสัมพันธ์ลับๆระหว่างชานนท์กับอลัมพาให้ได้จนได้เจอรูปของภาคินในวัยเด็กที่ชานนท์ถ่ายเก็บเอาไว้คุณหญิงวิไลที่เห็นก็แอบสงสัยว่าทำไมชานนท์ถึงได้ดูรักและเป็นห่วงภาคินเหลือเกินจนเผลออดคิดไม่ได้ว่าภาคินอาจจะเป็นลูกของชานนท์กับอลัมพาก็เป็นได้ เพราะดูจากท่าทีของฮิรันที่ผ่านมาเหมือนจะไม่ได้พิศวาสในตัวของอลัมพาเลยสักนิดแถมยังแสดงท่าทีรังเกียจปนขับไล่อลัมพาให้ออกไปจากบ้านหลังนี้อีกด้วย ส่วนจักรก็บุกมายังเกาะสีชังพร้อมกับปืนกระบอกเดียวกันกับที่เคยขู่ยิงยายชื่นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนในระหว่างที่ยายชื่นกำลังเดินทางตามที่เปลี่ยวๆจู่ๆชายชุดดำก็ปรี่เข้ามาจู่โจมทำร้ายยายชื่นจนล้มลงไปกองกับพื้นและสลบไปเขาจับตัวยายชื่นไปด้วยจากจับตัวยายชื่นมาอยู่ที่บ้านของเขาเพื่อให้อยู่ด้วยกันกับข้าวข้าวจะได้ไม่เหงาจากสั่งไม่ให้ยายชื่นบอกอะไรข้าวเด็ดขาดถ้าเมื่อไหร่ข้าวรู้ความจริงยายชื่นก็จะเดือดร้อนไปด้วย เมื่อพวกของมะลิกับแก้มบุ๋มรู้ว่ายายชื่นถูกจับตัวไปมะลิจึงสงสัยว่าณจักรอาจจะพยายามจับยายชื่นไว้ที่บ้านมะลิจึงวางแผนกับแก้มบุ๋มเพื่อบุกไปช่วยยายชื่นออกมาได้สำเร็จและนำไปฝากไว้กับพ่อของแก้มบุ๋มกับไข่มุกไข่มุกจึงคิดว่ายายชื่นจะใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะสีชังที่เดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะที่นั่นมันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วอำพลกับไข่มุกจึงช่วยกันพายายชื่นไปอยู่ยังที่อยู่ใหม่ยังบ้านสวนที่ห่างไกลผู้คนแต่แล้วชานนท์ที่สืบจนรู้ที่ซ่อนของยายชื่นแล้วจึงบุกไปที่นั่นเพื่อคิดจะทำอะไรบางอย่าง ไข่มุกกับอำพลที่ได้ข่าวจากขวัญเนตรจึงรีบพายายชื่นเตรียมจะหนีออกจากบ้านแต่แล้วก็หนีไปไม่พ้นเมื่อชานนท์บุกมาถึงที่ซะก่อนและจ่อปืนไปที่ยายชื่นเพื่อขู่ให้ยายชื่นกลัวและขอร้องให้ยายชื่นไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับฮิรันอีกเด็ดขาดและเขาจะทำเหมือนว่ายายชื่นได้ตายจากไปแล้ว ที่ชานนท์ทำแบบนี้เพื่อหวังให้ภาคินได้สมบัติทั้งหมดของฮิรันแต่เพียงผู้เดียว หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ